โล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  โล ขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรทีมงานเราก็ได้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว เอาใหม่อาจารย์ รอพี่บ้างจะหาทาง แม้ ไฟ เห็นใจ นักดนตรีต้องเพีย แม่ว่าพี่
ถูกแล้ว
เฮ้ย หัวจอบไม่สุกกัน รอพลังไม่นองเมียเผือเจอกันไหม ข้ามเอ ถึงบอกเป็นเมียใหญ่ เพียงให้แต่น้องเป็นเมียอาย แต่กันเด้น้อง คนงาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีคุณซอด้วยนะคะ
ยั่วลายั่ว
สวัสดีคุณ หนีแน่ไม่ใช่สุดา สิมาแดนดารักยังก็ดารักก็เด่นสิเพีย <laughs> สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
ถึงจะคนเดียว ตัวมันรักไม่ปันจะแบ่งปันเวลาหาสมัยจนพอรู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด
สวัสดีค่ะ
ความห่วงใยไม่คือกันเวลา เรื่องภรรยาไม่ห่วง เมียสองห่วงก็แบ่งเอาเป็นธรรมดารอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่หาฟ้า
น้ำอะไร
น้อยใจ
ฝากหน่อย
เป็นจังไหนยังมีเจ้าเป็นจังไหนยังมีเจ้าหัวเลยปั๊บหัวอ่อนหัวใจคอยขอเออพี่น้องทางทางของเราไม่แล้วก็หูเพียงสองคนกับทางโลกบอกเลยว่า ยอมแสนสาวให้ แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าผิดแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้ว ชื่นชมแล้วก็เริ่มไม่ใจ มาลืมดอกหัวใจสองเศร้า คิดถึงเจ้ากอดความคิดหอดลูก กระซิบด้วยความมันหู รักเดียวรักลูกรักเธอ มาที่คนเลิกไปแล้วมาที่คนเลิกไปแล้วเลิกที่เราเลิกไปหัวทางก็จะมาหัวใจซ้ำที่หัวเขาทำมาเลยก็คือไอ กับใดว่าโอกาสดี ที่จะรีบไปทันใด ใจกอดลมน้องชื่นใจตั้งเวลาก็ยังอยู่เพื่อกัน ความสองเรา ใครมาชั่วก็ใช้เขาชามา เพราะพี่น้องจะถือว่าทรมานยังต้องทำตามมันลงใจ เป็นยังไงก็เป็นยากเป็นยังไงก็เป็นยากมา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 เริ่มมาใจอายน้องที่ขอร้องรอที่พระรักเราลงมา คิดถึงเหมือนสาวหวานถูกแฟนเศร้า ขอบคุณเสียงกรี๊ดที่จ้างคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอบคุณร้านต้นปลานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่นะครับให้นกพงศกรและศิลามาถ่าย เอ็ม วี นะครับขอบคุณผู้บริหารแล้วก็ ขอบคุณพนักงานทุกท่านด้วยนะครับ เอ่ออืม ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาเลยครับ สามศาสตร์เนี่ยต้องกินมันเมา สมน้ำหน้า มานั่งแต่มันจะจะมาจากโมงเนาะ
เออ
อืม อะไรนะครับ ฮะ เมาอยู่แต่แอบเลยบอย ขอเสียงคนที่ยังไม่มีผัวหน่อยครับ โอ้ยเด็กเนี่ย ขอบคุณอาจารย์พระดุจารย์นะครับ
ถูกอาจารย์ครับอาจารย์ หัวหน้า
อาจารย์ดนตรีนะครับ
ครับ เออ
อ่าวันนี้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงออนเดี๋ยวน้องชื่อเล่าคนนี้ขอเชิญนะ นะครับ
มันคือความจริงนะครับผมขอถามหน่อยเพราะว่าผมเคยเห็นทีมงานมากินแต่ละที ป๋า
มันสีว่าไม่ต้องกินได้เลยลูกไข่เล่นทายกับกับเราผู้มันกินนี่อยู่เลย
เอา อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับถ้าทีมงานไม่มาไม่สั่งโซดาเลยเอาแต่แก้วช็อตแล้วก็เหล้าก็น้ำเปล่า
เอาก็ต้องการจะเมาอยู่แล้วจะใส่โซดามาทำไมล่ะพี่
ก็ให้เขาได้ขายโซดาได้เลย
เขาอาจจะไม่มาแค่
เดี๋ยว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 พ่อแม่กันนี่
ถ้าเกิดเราเจ้าสันเจ้าสี่เจ้าสอนเจ้าสี่เจ้าสั่งอยู่เนี่ยเมื่อเราไม่อยู่
เออว่าแล้ว
เอาว่าไงไอ้มือ
ไอ้มือขี้เกียจเฮ้ย
เอาเอามาเอามาเลยลูกเอามาเลย วันนี้เราไม่ได้จ่ายบอสลูกจ่าย ลินเซนี่
โอ้ย มันกระดูกกระโดดนะครับ
คนละปีก็แล้วกันแหละ โลกสกรมาหาทันที
เดี๋ยวครับโอ้ยบุญเหลือเกินนะครับ ให้กินได้ไหมให้ให้ดู ให้ ผมกลัว
อะไรนะครับพี่
ให้ดู
แดกนะพี่
โอ้เอา เอาแล้วคุณไม่กินครับแก้วคุณครับ
โอ้ยจะเรียกว่าเราชอบกินเรา
เออ
บอกเลย
อยากเสียเปรียบ
พ่อเรามาเลย
นี่
ถามหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอายกสิยกสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามหน่อยได้ไหม โพสช่วยกันหน่อยว่าโลโก้สกรกำลังขึ้นร้านต้องตาอยู่ตอนนี้
เออไลฟ์สดแล้วเหรอ
ให้พวกร้านต่างๆที่ไปเที่ยวแบบหลากหลายประเทศ
เออ
ตอนเนี้ย ใครจ้างที่นั่งผมก็ต้องพูดอร่อยเลยก่อน
ไม่ได้จ้าง
ไม่นะ
ไม่ไหวไม่จ้างมาก ไม่ไหวไม่จ้างมาก
ที่สุดขอบคุณน้าอ๋อยมากๆแล้วก็ขอบคุณต้องตามมากนะครับขอบคุณผู้บริหารด้วยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้ทีมงานเสียงหัวหน้าแบบความสุขนะครับ ก็ก็จ้างได้เลยนะครับ
ว่าหน้าที่
วันนี้มาฟรีเพราะว่าวันนี้มาแบบอาศัยไม่ถึงเลยนะครับ เขาพูดตรงตรงมาเนาะเพราะว่าอาศัยเพลินเพื่อนบอกให้เขากับต้องคืนเพื่อนบอกให้เขากับต้องเรียนแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า
เราเออ สิ่งที่ผมมาก็คืออย่างนี้